Viza Channel สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา unbox สินค้าใหม่นะฮะจากแบรนด์ Soundcore Space One นั่นเองนะฮะซึ่งเป็นหูฟังที่กำลังจี๊ดจ๊าดมากในตอนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามา unbox พร้อมกันเลย สภาพกล่องก็จะเย็นๆหน่อยนะเนี่ยโอ้โหบูบี้มาเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าเนี่ยบี้ขนาดนี้เลยนะเข้าไปข้างในแล้วมันจะบี้ไหมเรามาลุ้นไปพร้อมๆกัน ไม่มีตรงไหนบุบสลายนะครับผม ทุกอย่างยังปกติดีนะฮะ นอกจากมี bubble แล้วก็ยังมี กระดาษอยู่ด้านในอีกห่อหนึ่งนะ นี่นะครับปิ้ง Soundcore Space One นั่นเองนะฮะ ดูหรูหรามาห้าวมากเลยนะ มา เราจะมาอธิบายแบบคร่าวๆ แบบไม่ต้องละเอียดมากนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับจะเป็นระบบ Hi-Res นะครับ Hi-Res ตัวนี้บางรุ่นก็จะต้องเสียบสาย สามจุดห้า ถึงจะเป็น Hi-Res นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นเป็นบลูทูธที่เป็นระบบ Hi-Res ได้เลยนะครับผม อ่า นี่เลย ตัวนี้จะเป็นสีงาช้างนะ ออกครีมครีมงาช้างนะครับ นี่สเปคคร่าวๆถ้าเปิดระบบ Noise Cancelling On นะครับ ตัวตัดเสียงรบกวนนะครับ ก็จะใช้ได้ประมาณ สี่สิบ ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราปิดไว้นะฮะ จะใช้ได้ ห้าสิบห้า ชั่วโมงนะ จริงๆ ตรงนี้ผมว่าใช้ให้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มๆนะ ใครไม่มีใครฟังเพลงได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มๆอยู่แล้วนะฮะ ซึ่งก็เป็นระบบที่มาแบบเหลือเฟืออยู่แล้วนะ ถ้าใครฟังเพลงสักวันละ สอง ชั่วโมงเป็นอาทิตย์ยังไม่หมดเลยนะ ถ้า ห้าสิบห้า ชั่วโมงจริงนะครับ คือคลิปนี้อยากจะมา unbox นะครับ แล้วก็ใช้ feel ความรู้สึกและอธิบายเพื่อนๆฟังจะง่ายกว่านะครับผม มาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า หูฟังมาอยู่อีท่านี้เลยนะครับ อ่า เรามาดูกันว่าภายในเขาแถมอะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือเขาแถมหูฟังมานะครับ เขาก็จะไม่มีอะไรตรงนี้นะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็น คู่มือต่างๆนะฮะ แล้วก็มีซองใส่มาให้นะครับผม อ่า ซองก็จะมีแบบนี้เลยโลโก้ Soundcore นะฮะ แล้วก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งอีกสองชิ้นเป็นสาย สามจุดห้า นะครับ แล้วก็เป็น ยู เอส บี A to ยู เอส บี ซี นะครับ เป็นตัวชาร์จนั่นเอง แต่ซึ่งจริงๆเราก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ เพราะตัวเนี้ยเราก็มีกันอยู่แล้วนะครับตามบ้าน มาเรามาดูพระเอกกันเลยดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไง วัสดุมีความละมุนมากเลย โอ้โหละมุนจริงๆอ่ะ เหมือนกับที่ทุกๆคนรีวิวไว้นะฮะ มันมีความแบบว่าพรีเมียมมากๆเลยอ่ะ หนังตัวเนี้ยมันนุ่มมากเลยอ่ะ นุ่ม นุ่มสุดๆเลยนะฮะ แล้วก็หูฟังตัวนี้มันพับอย่างนี้ได้นะครับ เวลาเก็บก็เก็บอย่างนี้นะครับ ก็เหลืออันเกจิ้วเดียวเองนะฮะ สีเนี้ยโคตรชอบเลย เป็นสีครีมครีมงาช้างหน่อยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ rose rose gold นะครับ ตรงนี้ก็ปรับยืดหดนะครับ ยืดหดเป็นแบบนี้เลยนะครับ สองฝั่ง เดี๋ยวขอไปทดลองการใช้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายให้เพื่อนฟังนะครับ ว่าเสียงของเขาเป็นยังไงนะฮะ แล้วมีฟังก์ชันตัวไหนที่มันเด็ดๆบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวขอไปลองใช้ก่อนนะครับผม ก่อนจะไปทดลองเสียงขออธิบายให้เพื่อนฟังก่อนนะครับว่า feeling การใส่เป็นยังไงบ้าง ก็คือเป็น full size นะครับ ใหญ่เลย ข้อแบบพอดี พอดีใบหูเลยนะครับ อ่า full size ข้อดีของมันก็คือ มันจะไม่โดนตรงนี้นะครับ กดทับหูเราอ่าซึ่งเดี๋ยวเอาหูฟังตัวหนึ่งให้ดูเป็นของ Marshall นะครับแต่สภาพมันเย็นหมดแล้วนะหนังมันแตกหมดแล้วนะครับพวกเนี้ยมันจะไม่ใช่ full size เห็นไหมเห็นความแตกต่างไหมเนี่ยมันจะต่างกันเยอะเลยนะฮะซึ่งพวกเนี้ยเวลาใส่ไปตรงเนี้ยตรงฟองน้ำมันนะครับมันจะมาบี้หูเราเนี่ยมันจะมาบี้หูอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยหูเนี่ยหู หูซึ่งข้อเสียของหูฟังที่มันเป็นหูเล็กๆแบบเนี้ยก็คือเวลาใส่แล้วมันจะร้อนหูเราจะโดนกดทับอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับมันจะร้อนมากเลยนะฮะแต่ข้อดีของพวกนี้ก็คือเล็กพกพาไปไหนเล็กๆเห็นไหมมันจะเล็กๆนะครับก็เหมาะกับการพกพานะแต่พอมาเป็น full size เนี่ยเวลาใส่เข้าไปนะครับสัมผัสแรกของใส่ตรงนี้เลยนะที่แบบใช้คำว่า space ได้เลยนะครับมันเหมือนมีในหูเรามี space อยู่ เออเวลาใส่แล้วเหมือนไม่ได้ใส่เราจะรู้สึกถึงการกดทับแค่รอบหูนะครับแต่เป็นการกดทับที่เบามากแล้วมันไม่ไม่หนีบหูครับอ่า feel feeling นะครับก็คือมันไม่มันไม่หนีบหูอ่ะมันแบบพอดีเป๊ะเลยนะครับเฮ้ย feel ดี เนี่ยเวลาใส่แล้วเป็นไงครับ เป็นไงบ้าง จะได้ไหมจะได้ไหมผมว่า feel ดีนะเดี๋ยวผมจะไปลองใช้จริงสัก สองสาม วันนะครับแล้วค่อยมาอัดกลับมาอธิบายอีกทีหนึ่งว่า feel ของเสียงเป็นยังไงการพกพาเป็นยังไง ข้อเสียเป็นยังไงข้อดีเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวจะอธิบายแบบแบบง่ายๆแบบไม่ต้องเป็นภาษาเทคนิคมากเอา feel ในการใช้งานว่ากดปุ่มถนัดไหมอะไรยังไงขอไปใช้ก่อน กลับมาแล้วเราใช้เวลาทดสอบไป สาม วันนะครับกับเจ้า Soundcore Space One นะฮะพูดได้เลยว่าเป็นหูฟังที่ดีมากๆแต่จะเฉพาะกับคนบางกลุ่มเท่านั้นมันคือจริงๆมันก็คือระบบเสียงนั่นแหละว่าบางคนอาจจะชอบแบบนี้บางคนอาจจะไม่ชอบนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ทำการถ่ายทดสอบไมค์ในการใช้แต่ก็เป็นการอัดวิดีโอนะให้เพื่อนๆไปลองฟังกันดูเลยว่าเป็นยังไงนะฮะ
นี่เลยครับเสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้เป็นเสียงจาก Soundcore Space One ตัวนี้นะครับอ่าตอนนี้ก็อยู่ที่พื้นที่โล่งกว้างครับเป็นโล่งโล่งๆเลยนะครับมีลมโกกนะครับเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับก็เสียงผู้คนจะไม่มีนะครับตอนนี้ไม่มีคนอันนี้มืดๆแล้วฟังเสียงไมค์เฉยๆนะครับว่าไมค์จากหูฟังตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างครับผม
อ่าส่วนตอนนี้เป็นเสียงจาก เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับก็เปรียบเทียบระหว่างหูฟังตัวนี้กับเสียงจากโทรศัพท์แบบตรงๆอย่างนี้เลยนะฮะว่าเสียงตัวไหนดีกว่ากันนะฮะ
ตอนนี้เป็นเสียงจากผมหูฟัง Soundcore Space One นะครับผมเนี่ยสีสวยไหมอ่าเสียงก็ประมาณนี้นะครับ
เป็นยังไงบ้างครับฟังเสียงไมค์แล้วผมว่ามันก็เป็นไมค์ที่พอใช้ได้นะต้องใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่าแต่ว่าแค่ว่ามันดีและมันก็สะดวกในการที่ใช้ไมค์ full size นี้ไปเดินตามท้องถนนได้เสียงประมาณนั้นมันก็ถือว่าพอใช้ได้แล้วนะตามที่เพื่อนๆได้ยินเลยนะครับผมระบบที่ชื่นชอบของเจ้าหูฟังตัวนี้นะฮะจะเป็นเกี่ยวกับพวก ambient sound นะฮะตัวเนี้ยผมว่ามันมีความหลากหลายดีอย่างเช่นว่าอันนี้มีโหมดทั้งหมดในการตัดเสียงรบกวนนะครับมีทั้งหมดสามโหมดนะครับโหมดแรกจะเป็น noise cancelling on ก็คือกดปุ๊บหายไปประมาณตามความรู้สึกนะฮะอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องตามที่เขาเคลมไว้นะตามความรู้สึกประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะโดยประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าเสียงก็เงียบใช้ได้เลยนะครับผมอ่าทีนี้ตัวที่สองจะเป็นโหมด normal normal ก็คือปล่อยให้เสียงข้างนอกเข้ามาบ้างนะครับเพราะว่ามันก็ balance ดีนะในการสมมติฟังเพลงไปด้วยแล้วก็ได้ยินเสียงข้างนอกไปด้วยนะฮะก็ไม่ไม่ทำให้อึดอัดบางคนถ้าเปิดโหมด noise cancelling on เต็มๆเนี่ยถ้าไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดเพลงฟังไปด้วยนะฮะพูดเลยว่าหูอื้ออืมหูมันจะอื้อมากเลยนะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะฮะถ้าเปิดโหมดนี้ก็ควรจะมีเปิดเพลงไปด้วยนะครับอ่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงมากๆเลยนะครับผม อ่าโหมดสุดท้ายจะเป็น transparency mode นะครับซึ่งตัวนี้ก็คือการปล่อยเสียงเข้ามาเลยแบบค่อนข้างเยอะเลยนะฮะแต่ว่าข้อดีก็คืออย่างเช่นว่าเราไปอยู่ในที่พลุกพล่านมีรถวิ่งมีอะไรอย่างนี้วิ่งก็เพื่อความปลอดภัยควรจะเปิดเป็นโหมดนี้นะฮะฟังเพลงเบาๆไปด้วยนะฮะแล้วก็ได้ยินเสียงรอบข้างไปด้วยอ่าเพื่อมีคนตะโกนมาช่วยด้วยมีคนขโมยของอ่าเราจะได้หันไปได้ว่าอ๋อมีมีคนขโมยอะไรอย่างนี้นะถ้าอยู่ในที่พลุกพล่านไม่ควรจะเปิดโหมด noise cancelling นะฮะมันอันตรายนะครับผมทีนี้อันนี้คือไฮไลท์ของเจ้าหูฟังตัวนี้เลยนะครับเป็นโหมด Easy Chat อ่าการพูดคุยนั่นเองจะมีทั้งหมดสองโหมดทีนี้มาดูโหมดแรกก่อนก็คือสมมุติเราตีต่างว่าเราอยู่ในฟิตเนสนะแล้วก็มีเพื่อนมาชวนเราคุยเราฟังเพลงอยู่นะครับเราแค่เอามือเนี่ยสมมติมีคนเดินเข้ามาหาเราละเราแค่เอามือเนี่ยแตะนะครับแค่แตะเบาๆแตะปั๊บเนี่ยมันจะเงียบเลยนะครับเพลงเราจะเงียบไปเลยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นก็คือเราจะได้ยินเสียงไมค์ไมค์เหมือนมีไมค์ตัวนี้ครับรับเสียงเสียงตัวเองด้วยแล้วก็เสียงคนที่พูดกับเราด้วยนะครับอ่านั่นแหละมันจะเป็นเสียงไมค์นะครับมันจะไม่ใช่เสียงที่เราได้ลอดได้ยินลอดจากหูฟังเข้ามานะฮะแต่พอเราแตะปุ๊บเงียบใช่ไหมพอเราปล่อยปุ๊บเพลงเรามาทันทีแล้วก็จะเข้าสู่โหมดเดิมของเราว่าที่เรา set up ไว้นะฮะซึ่งตัวเนี้ยโคตรดีเลยใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีโหมดนี้นะฮะอ่าอ่าอ่าไม่ใช่ท่าที่สวยงามเลยเนาะพูดคุยกันแล้วค่อยใส่หูฟังใหม่ยุ่งยากนะฮะ Soundcore Space One ก็เลยแก้ความยุ่งยากนี้ด้วยกันเฮ้อเก๋ๆ ใช่ไหมครับอ่าทีนี้โหมดต่อไปนะฮะจะเป็นโหมด Easy Chat อีกแบบหนึ่งก็คือการพอไมค์ของตัวนี้นะครับได้รับเสียงการพูดคุยหรือสนทนาสมมติมีคนเดินเข้ามาเฮ้ยสวัสดีวีไมค์ตัวนี้จะตัดเสียงโดยอัตโนมัติเลยนะครับผมอ่าหรือว่าผมพูดกับใครอ่ะสมมติผมเดินตามท้องถนนพูดกับใครปุ๊บขอลูกชิ้นไม้หนึ่งพูดปุ๊บไมค์จะตัดเสียงทันทีเลยครับสิ่งที่เราเปิดฟังอยู่นะครับอ่าหลังจากนั้นถ้าเกิดเราหยุดสนทนาห้าวินาทีนั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยเพลงก็จะกลับมาเหมือนเดิมอ่า ฟังดูดีมากนะระบบนี้ไม่ต้องมาต้องแตะอะไรพวกนี้ด้วยแต่ข้อเสียของมันคือสมมุติเราอยู่ในที่เปิดกว้างคนเยอะๆอย่างเช่นไปเดินตลาดนัดนะฮะเราก็ฟังเพลงของเราอยู่ดีๆลูกชิ้นแปดไม้ตัดเสียงละรอห้าวิถึงจะได้ยินเสียงเพลงอีกทีนึงแต่เสียงไกลๆอ่ะต้องบอกว่าต้องใกล้ๆนะผมตีรัศมีว่าเสียงประมาณสองเมตรที่คนพูดคุยกันเสียงระดับปกตินะครับมันก็จะตัดไปแต่ถ้าเกิดได้ยินเสียงไกลๆคนคุยกัน ห้าหก เมตรอะไรอย่างเงี้ยไม่จะยังไม่ตัดเสียงให้เรานะครับซึ่งเอาจริงๆถ้ามันชาญฉลาดมากๆอย่างเช่นว่าอาจจะเปิดเบต้าเสร็จสมบูรณ์มันอาจจะสมบูรณ์กว่านี้ก็ได้นะฮะซึ่งเป็นระบบที่โคตรเจ๋งเลยนะฮะกับหูฟังราคาไม่เกิน สามพัน บาทโอ้โหเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องเสียงซึ่งตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลนะครับผมอ่าแต่ละคน ความชื่นชอบของเสียงมันไม่เหมือนกันนะเนาะแต่เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังคร่าวๆว่ามันเป็นยังไงนะครับ เสียงของเขามีระบบการ boost เบสขึ้นด้วยนะครับอ่าแต่ทีนี้เราพูดถึงการธรรมดาก่อนสมมุติว่าเรายังไม่ได้ปรับอะไรเลยเนี่ยซื้อหูฟังมาปุ๊บใช้เลยนะฮะเสียงของเขาเป็นโทนธรรมชาติมากๆ มีเบสนุ่มแบบตุ่มตุ่มเบสแบบผู้ดีอะถ้าคนไม่ชอบเบสหนักๆ ไม่ต้องปรับอะไรเลยนะฮะเสียงดีมากๆ เสียงนักร้องเนี่ยชัด แต่เสียงดนตรีก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณสัก แปด เก้าอ่าอาจจะไม่ไม่เต็ม สิบ นะฮะอ่าแต่ว่าความนุ่มก็คือนุ่ม เน้นฟังสบายยาวๆนะฮะแต่ว่าหูฟังตัวนี้เปิดระบบ boost เบสขึ้นมาเนี่ยก็เข้มขึ้นประมาณหนึ่งเลยนะ สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยความเข้มของเบสขึ้นนะขึ้นมาประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ได้อ่าถ้าเต็ม สิบ นะ แต่ทางที่ดีอยากให้เพื่อนๆไปลองทดสอบด้วยหูตัวเองดีกว่า อันนี้จะดีที่สุดนะครับผมซึ่งหลายๆหลายๆช่องเขาก็ไปทดสอบกับหูฟังโซนี่ระดับหมื่นนึงอ่ะพึ่งเอาจริงมันสูสีมากๆมันใช้ได้เลยนะฮะอ่านี่ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างที่ดีนะครับผมเดี๋ยวผมพูดถึงปุ่มให้เพื่อนๆดูง่ายๆแล้วกันนะฮะด้านขวามือนะฮะจะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับอ่าอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นปุ่ม play กับ pause อยู่ตรงนี้นะครับผมอ่าด้านขวานะครับส่วนด้านซ้ายด้านที่เราเอามือแตะหยุดเสียงได้นะครับมันจะมีปุ่ม power นะฮะแล้วก็ปุ่ม noise cancelling on นะครับผมจะมีอยู่แค่สองปุ่มนี้ส่วนคีย์ลัดต่างๆมันก็เยอะแยะไปหมดเลยมีเดี๋ยวจะเอามาแปะให้ชมนะครับใต้คอมเมนต์นะเดี๋ยวผมจะเอามาวางให้ดูว่ากดยังไงได้อะไรบ้างนะฮะคือข้อดีของ full size ก็คืออย่างที่ผมบอกพอมันใหญ่ครับวงมันใหญ่มากจนมันครอบหูเราทั้งหูอะเท่าที่ผมทดสอบใส่ประมาณสองชั่วโมงเต็มๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือรู้สึกว่าร้อนเล็กน้อยตรงฟองน้ำที่กดรอบหูแต่ภายในไม่เท่าไหร่แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ความร้อนที่ไม่ได้รู้สึกว่าทรมานอ่าผมว่าตัวนี้เป็นหูฟังที่ใส่สบายมากๆจริงๆนะครับผมทีนี้จุดสังเกตสุดท้ายซึ่งหลายๆช่องก็พูดเรื่องนี้และผมก็เอามาใช้จริงแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคือการลั่นของปุ่มนั่นเองปุ่มอะครับมาอยู่บริเวณนี้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยสองข้างเลยอย่างนี้เลยพฤติกรรมของเราเวลาเราถอดหูฟังอะส่วนใหญ่คนจะชอบชอบไปโดนแถวๆเนี้ยแล้วมันก็ไปลั่นโดนปุ่มมันจริงๆบางทีก็หยุดเพลงบางทีก็อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็มีปัญหาตรงนี้อยู่บ่อยๆเลยนะฮะอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตนะครับผมอ่าการรีวิวเจ้า Soundcore Space One ก็ถือว่าเสร็จสิ้นประมาณนี้แหละนะฮะอ่ะถ้าตีไป สิบเปอร์เซ็นต์ผมให้คะแนนสัก แปดจุดห้า ประมาณนี้นะครับใครสนใจ Soundcore Space One ก็สามารถสั่งได้ที่ใต้คลิปได้นะครับผมราคาที่เขาตั้งกันก็จะประมาณ สองพันเก้าร้อย นะฮะแต่จริงๆแล้วถ้าโดนตัวส่วนลดต่างๆนานาบางคนได้กัน หนึ่งพันแปดร้อย เองนะก็ลองหาช่วงเวลานะแต่อย่าลืมกดสั่งซื้อใต้คลิปวีซ่านะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดติดตามช่อง Viza Channel ไว้ด้วยนะฮะอ่าสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ราตรีสวัสดิ์แล้วพบกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ